วันนี้ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน พี่ตู่จะกิน สุกี้แห้งนะคะ ก็จะมี เมื่อวานนี้ทำสุกี้น้ำไปแล้วแหละ แต่ไม่ได้ลงคลิปเพราะเหนื่อยเนาะ ก็จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูนะคะ แล้วก็นี่มีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสด แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มี น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ก็คือน้ำสุกี้เนาะ แต่เราไปซื้อเลือกซื้อที่ อร่อยอร่อยคิดว่าเราชอบเนาะ เนี่ยเราก็มาปรุงใส่เต้าหู้ยี้ไปสัก 2-3 ก้อน และมีไข่4 ฟอง มีผักบุ้ง มีกุ้ย มีผักขึ้นช่ายและผักกาดขาวแล้วก็หอมเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเตรียมหมักหมูกันนะคะ หมูพี่ตู่ใช้ขนาดนี้ คางคกนอนอยู่ลานบ้านเนาะ เลือดเต็มเลย โอ้สงสัยหมามันคงกัด ก็เลยเอาเบทาดีนไปทามันไว้ เมื่อสักครู่นี้ไปแอบดูมัน มันรอด ปรากฏว่าจ้อง ตาน่ะจ้องแต่ อะไรนะ ตาจ้องแต่คางคกเนาะ ไม่ดูว่ามันมียอดของ เรียกว่าอะไร ยอดของจันผาอุ้ยดีนะตาไม่บอด แทงจึ๊กเข้าไปในตา พี่ตู่เลย เดี๋ยวต้องหยอดตา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราเอา กุ้ยช่าย เต้าหู้ยี้ใส่เข้าไปนะคะ หลังจากเราเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาผัดกันเลย เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ หอมมากเลย จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไป2ฟองนะคะ น่ากินมาก ใส่น้ำสุกี้ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่พอใจเราก็ไปปรุงข้างนอกได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสุกี้แห้งเรา นี่เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ หอมมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทานด้วยกันเลย